สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ EYEYA Channel วันนี้นะคะป๊อปไอก็จะมา reaction เพลงเพลงหนึ่งที่มีคนคอมเมนต์มาแบบว่าเขาบอกว่าเพลงนี้นะคะ สนุกมากๆป๊อปไอก็อยากฟังแล้วสิว่าจะสนุกยังไง เพลงนี้นะคะมีชื่อว่าอยากเกิดเป็นเจ้าชายนะคะ ของเชนจัง featuring กับแทน กกกล้วยนะคะ ว้าว น่าตื่นเต้นอะต้องเป็นแบบเพลงสนุกสนุกแนวแบบว่าอยากเกิดเป็นเจ้าชายต้อง ค่อนข้างที่จะเดือดๆไหมทุกคนสนุกแบบเดือดๆอย่างนี้ปะป๊อปไอก็ไม่แน่ใจนะ
No.
แล้วเขาก็จะมีต่อว่า and น้องไข่เน่าจอนนี่มิวสิก and น้องไข่เน่าจอนนี่มิวสิกนี่น้องไข่เน่าร้องด้วยใช่ไหมหรือว่ายังไงป๊อปไอก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยนะคะ เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลย ก่อนที่จะไปดูนะคะ
Okay.
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแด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 งเป็นกำลังใจให้ป๊อปไอในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ เราไปดูเพลงกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะ react กันดีกว่า มองในกล้องนี้เหมือนป๊อปอายกำลังแก้ผ้าอยู่เลยทุกคน เอาละเราไปดูเพลงกันเลยเนาะ จอนนี่มิวสิกนะคะ
อยากเกิดเป็นเจ้าชายอยากนอนข้างกายกับเจ้า
CJ+TK
อันความหักของสองเฮามันพอสิเป็นไปได้อยู่บ่
ว้าว โอ้หุ่นดีมาก
มีคนอย่างนำตอนเลิกเรียนไปคนอยู่ในใจเป็นอายได้บ่เว้าจากใจบอกผู้บ่าวมอซอว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟน
ไข่เน่าน่ารักมากทุกคน
อ้ายบ่แม่นคนหล่อเหลาเอาการ อ้ายคนนี้เฮ็ดแต่เวียกแต่งาน
นักร้องมีเอกลักษณ์มากอะ
เสื้อผ้าเหมาะแม่มและสมสาร และอยากให้เจ้ามาเซ็ดเหงื่อในยามหนาว ลูกแต่ดึกหนึ่งเขาไอสิเป็นผู้เฮ็ดล้างจานพื้นเซ็ตไอสิเป็นผู้ทายอมได้สุอย่างถ้าเป็นเพื่อน้องนางให้แม่ใจเจ้าอ่างว่างไอขออาสาเติมเต็ม
สนุกจริงๆด้วยทุกคน
น่าฮักก็เจ้าก็มีแต่อายบ่มักอายนี่บ่สนดอกอุปสรรคยอมเฮ็ดทุกอย่างว่าแต่ได้ฮักกับเจ้า อยากเกิดเป็นเจ้าชายอยากนอนข้างกายกับเจ้า
อยากนอนข้างกายกับเจ้าโอ
อันว่าความฮักสองเฮามันพ้อสิเป็นไปได้อยู่บ่
มีคนอย่างน้ำตอนเลิกเรียนไปคนอยู่ในใจเป็นอายได้บ่เว้าจากใจบอกผู้บ่าวหมอซอไว้อยากได้เจ้ามาของแขน
มาเด้อเด้อเด้อผู้สาวคอนแลนเฮ็ดจังใดจังสิได้มาเป็นแฟนมื้อใดบ่เจอมันจะดงแดงโออีลาคำแพงโปรดจงเห็นใจ
โอ้ยอยากไปนั่งรถแบบนี้บ้างสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ออกซิงเกิลทั้งที่มันบ่แรปมันก็บ่ไหลไหล บ้านไอ้บ่มีรถยนต์ก็เลยบ่มีคนหลงไหลน้องนายจะคงบ่หวั่นไหวเพราะไอ้มันมีแต่หัวใจเงินคำทางเจ้ากับบ่หลายแต่คนขยันบ่อดตายอย่าบอกให้เจ้าหัวไว้ว่าคนอย่างไอ้มันฮักเดียว
โอ้ เป็นการแรปที่มีเอกลักษณ์มากๆอ่ะ
หน้าฮักก็เจ้าก็มีแต่อ้ายบ่มักอ้ายนี่บ่สนดอกอุปสรรคยอมเฮ็ดทุกอย่างว่าแต่ได้ฮักกับเจ้า อยากเกิดเป็นเจ้าชายอยากนอนข้างกายกับเจ้า
อยากนอนข้างกายกับเจ้า
อันว่าความฮักสองเฮามันพอสิเป็นไปได้อยู่บ่
มีคนอย่างนำตอนเลิกเรียนไปคนอยู่ในใจเป็นอายได้บ่เว้าจากใจบอกผู้บ่าวหมอซอไว้อยากได้เจ้ามาของแค้น
เขาน่ารักมากเลยเขาทำอย่างเงี้ย
มักเด้อเด้อเด้อผู้สาวซ้อนแลนเฮ็ดจังใดจังสิได้มาเป็นแฟนมื้อใดบ่เจอมันจะลงแดงโออีหลาคำแพงโปรดจงเห็นใจ
อุ้ยดนตรีเปลี่ยน
TPK บ้านไอ้บ่มีรถยนต์ก็เลยบ่มีคนหลงไหลน้องนายจะคงบ่หวั่นไหวเพราะไอ้มันมีแต่หัวใจเงินคำคำแก้วกับบอลไลแต่คนขยันบ่อดตายอย่าบอกให้เจ้าหัวไว้ว่าคนอย่างไอ้มันฮักเดียว
CGTK โอ้ย อินไปหน่อย
อ้ายบ่แม่นคนหล่อเหลาเอาการ อ้ายคนนี้เฮ็ดแต่เวียกแต่งาน เสื้อผ้ามอมแมมละสมสารและอยากให้เจ้ามาเซ็ดเหงื่อยามนั้น
ลูกแต่เด็กหนึ่งเขาไอสิเป็นผู้เฮ็ดล้างจานพื้นเสร็จไอสิเป็นผู้ทายอมได้สุยางถ้าเป็นเพื่อน้องนางถ้าเป็นใจจะอ่างว่างไอขออาสาเติมเต็ม
เฮ้ย โอ้ยฉากนี้ดีมาก
หน้าฮักก็เจ้าก็มีแต่อ้ายบ่มักอ้ายนี่บ่สนดอกอุปสรรคยอมเฮ็ดทุกอย่างว่าแต่ได้ฮักกับเจ้า อยากเกิดเป็นเจ้าชายอยากนอนข้างกายกับเจ้า
อยากนอนข้างกายกับเจ้า
อันว่าความฮักสองเฮามันพอสิเป็นไปได้อยู่บ่
มีคนอย่างนำตอนเลิกเรียนไปคนอยู่ในใจเป็นอายได้บ่เว้าจากใจบอกผู้บ่าวหมอซอไว้อยากได้เจ้ามาของแค้น
ชอบอ่ะน่ารัก
มักเด้อเด้อเด้อผู้สาวซ้อนแลนเฮ็ดจังใดจังสิได้มาเป็นแฟนมื้อใดบ่เจอมันจะลงแดงโออีหลาคำแพงโปรดจงเห็นใจ
เอออยากไปเล่นน้ำด้วยจังเลยอ่ะ
บ้านไอ้บ่มีรถยนต์ก็เลยบ่มีคนหลงไหลน้องนายจะคงบ่หวั่นไหวเพราะไอ้มันมีแต่หัวใจเงินคำคำแก้วกับบอลไลแต่คนขยันบ่อดตายอย่าบอกให้เจ้าหัวไว้ว่าคนอย่างไอ้มันฮักเดียว
โอ้ จบแล้วหุยอารมณ์ยังค้างอยู่เลยทุกคน ทุกคน <laughs> ทุกคนป๊อปไอก็ได้ดูจบแล้วนะคะ คือทุกคนเพลงจบโดยที่อารมณ์ป๊อปไอยังค้างอยู่เลยอะทำไมเพลงเขาจบไวจังเลยป๊อปไอยังสนุกอยู่เลยทุกคน
Okay.
คนที่ส่งมาให้ส่งมาให้ป๊อปไอ reaction นะ คือแบบว่าเฮ้ยอีกจะบอกคุณว่าสนุกจริงๆนะคะ เพลงนี้ แบบว่ากำลังเพลินๆนะอ้าวจบแล้วจบซะแล้วโอ้อารมณ์ยังค้างอยู่เลยทุกคน อยากเกิดเป็นเจ้าชาย อยากนอนข้างกายกับเจ้า คือแบบแล้วเขา แรปได้แบบน่ารักมาก แล้วท่าเต้นเขาแต่ละคนแบบมีเอกลักษณ์แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยน่ารักมากทุกคน เขาแรปไม่ได้เดือดแบบว่าเดือดแบบอารมณ์รุนแรงอ่ะเขาแรปแบบอารมณ์แบบน่ารักน่ารักอะทุกคน แล้วป๊อปไอชอบมากเลยที่เปิดมาแล้วเขาแบบว่า CJ+TK อย่างเงี้ยโอ้โหทุกคนอย่างกับอารมณ์อยู่ในผับแบบ เริ่มต้นมาก็ดีมากทุกคน เฮ้ยแล้วน้องไข่เน่าก็น่ารักมากเลยในภาพวิดีโอ อยากเกิดเป็นเจ้าชาย อยากนอนข้างกายกับเจ้าโอ้ยเนื้อหาเพลงก็แบบว่าเหมือนเขาระบายว่าเฮ้ยทำยังไงที่จะแบบว่าได้อยู่ข้างๆเธอนะอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักทั้งเพลงเลย เนี่ยทุกคนอย่าลืมไปดูกันนะคะป๊อปไอก็ได้ reaction เพลงที่เกี่ยวกับน้องไข่เน่ามา2คลิปแล้วเนอะ น้องไข่เน่ายังไงก็ยังน่ารักไม่เปลี่ยนเลยบวกกับสไตล์การร้องของ เชนจังกับแทนกล้วย ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่เลย MV อ่ะนักแสดงก็ดี นักร้องก็ดี ดนตรีก็ดี beat ดีทำนองดี ลงตัวมากๆเลยนะคะ เพลงนี้ อย่าลืมไปดูกันนะคะ ช่อง จอนนี่มือปราบอินดี้ Official นะคะ นี่ไปกด Subscribe แล้วก็ไปกดไลค์กดกระดิ่งให้เขากันด้วยนะ สำหรับวันนี้ป๊อปไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแดงๆๆๆแล้วกดคอมเมนต์ให้ป๊อปไอด้วยนะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ป๊อปไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ว่าแต่ได้ฮักกับเจ้า อยากเกิดเป็นเจ้าชายอยากนอนข้างกายกับเจ้า อันว่าความฮักสองเฮามันพอสิเป็นไปได้อยู่บ่
มีคนอย่างนำตอนเลิกเรียนไปคนอยู่ในใจเป็นอายได้บ่เว้าจากใจบอกผู้บ่าวหมอซอไว้อยากได้เจ้ามาของแขน